โควิดติดทางอากาศได้ไหม แล้วเราจะดูแลตัวเองยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ผมหมอซีนะครับ จะมาแชร์ความรู้ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ องค์ความรู้เดิมพบว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ติดต่อผ่านทางระบบทางเดินหายใจ เช่นการสัมผัสละอองจากการไอ จาม น้ำมูก น้ำลาย หรือสารคัดหลั่งจากผู้ป่วย ข้อมูลล่าสุดจาก ซี ดี ซี พบว่าเชื้อสามารถแพร่กระจายทางอากาศ หรือ airborne ยิ่งอยู่ในอากาศเดียวกันเกิน สิบห้า นาที ในสถานที่ปิด เช่น ออฟฟิศ หรือคอนโด กิจกรรมที่เพิ่มละอองสารคัดหลั่งทางเดินหายใจ เช่นการออกกำลังกาย ตะโกน หรือร้องเพลง จะยิ่งเสี่ยงกระจายเชื้อ ดังนั้นถ้ามีคนใกล้ตัวติดโควิด ในช่วงที่รอเตียงจากโรงพยาบาล เราจะป้องกันคนในบ้านให้รอดจากการติดเชื้อได้ยังไง หนึ่ง ให้แยกคนที่ติดเชื้อไปอยู่คนเดียวในห้อง ไม่กินอาหารร่วมกับผู้อื่น ช้อน ส้อมจานล้างเอง ไม่ใช้ร่วมกับคนในบ้าน เสื้อผ้าควรแยกซักจากคนอื่นๆในบ้านด้วยนะครับ สอง สื่อสารกับคนในบ้านผ่านมือถือ งดการพูดคุยสนทนาโดยตรง สาม ให้แยกห้องน้ำ แต่ถ้าในบ้านมีห้องน้ำห้องเดียว ควรจะบอกคนในบ้านว่าเรากำลังจะเข้าห้องน้ำ ทุกคนในบ้านจะได้ยังไม่เข้ามาใช้ห้องน้ำ ก่อนใช้ควรทำความสะอาด ลูกบิดประตู ก๊อกน้ำ และควรล้างมือให้สะอาด และใส่หน้ากากในห้องน้ำ ให้ทิ้งช่วงเวลา สามสิบ นาทีอย่าเพิ่งให้ใครเข้า เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท เปิดพัดลม ให้แสงแดดเข้าบ้าน ถ้าห้องมืดๆเย็นๆ เชื้อจะอยู่ได้นานขึ้น สี่ การใช้สเปรย์ฆ่าเชื้อโรคในอากาศ หรือการเคลียร์อากาศให้สะอาด ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำได้ ควรเลือกสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริง มีงานวิจัยที่พบว่ายูคาลิปตัส oil ที่มีสารสำคัญ วัน เอท ซินาออล ยูคาลิปตอล มีคุณสมบัติช่วยต่อต้านเชื้อไวรัส ควรเลือกใช้สเปรย์ที่ใช้กับอากาศโดยตรง เพราะถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถสูดดมได้อย่างปลอดภัย หลีกเลี่ยงสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคที่เขียนว่าฉีดบนพื้นผิวมาใช้พ่นอากาศ แบบนี้พ่นอากาศไม่ได้เพราะมีสารเคมีที่ทำลายทางเดินหายใจ ควรเลือกสเปรย์ที่ฆ่าเชื้อได้จริง ที่มีงานวิจัยรองรับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ ถ้าใครติดโควิดและรอเตียงจากโรงพยาบาลอยู่ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี แอดไทยโควิดแคร์ ปรึกษาทีมแพทย์อาสาจัดส่งยาและสมุนไพรให้ที่บ้านฟรี ถ้าใครได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมอ หมอจะทำวิดีโอความรู้อื่นๆเพิ่มให้อีกนะครับ และฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆบางคนที่อาจจะไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ